สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดหนึ่ง นะครับจะมาชวนคุยสัพเพเหระกับ ArjarnSek ห้าจุดหนึ่ง นะ สงครามเทคโนโลยี ห้าจี นะระหว่างมหาอำนาจโลกย้อนเส้นทางทำเงินนะครับจากสิทธิบัตรเลียนแบบและพัฒนานะครับ คือจะมาคุยอันนี้นะครับจะเป็นการคุยรายละเอียดนะที่เจาะลึกลงไปนะเพื่อให้เห็นว่านะครับเกิดอะไรขึ้นนะในสงครามเทคโนโลยี ห้าจี นะระหว่างมหาอำนาจนะสองชาติ ที่เป็นที่รับทราบกันอยู่แล้วล่ะทั่วโลกนะครับนะระหว่างสหรัฐกับจีนนะ ถ้าเราจะดูนะครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับบางท่านก็จะมองว่ามันเป็นการกล่าวหานะอย่างเช่นว่าสหรัฐเนี่ยกล่าวหาหัวเว่ยของจีนนะว่าเป็น บริษัทนะครับที่ อยู่ภายใต้รัฐบาลจีนนะแล้วก็อาจจะมีการ จารกรรมข้อมูล นะส่งกลับไปที่จีน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในเครือข่าย ห้าจี ของหัวเว่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรของสหรัฐอย่างเช่นใน ยุโรปนะครับ อย่างโดยเฉพาะไอ้ประเทศที่เรียกว่า Five Eyes นะครับในเครือนะของเขาอย่างมีสหรัฐมีแคนาดามีอังกฤษ มีออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์เนี่ยนะเขาก็เป็นห่วงนะว่า ไอ้เทคโนโลยี ห้าจี ของหัวเว่ยเนี่ยนะจะเข้าไปจารกรรมนะข้อมูลซึ่งเป็นความลับนะทางการทหารทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินก็แล้วแต่ ดังนั้นนะครับนะด้วยความหวาดระแวงนั่นเองนะถ้าถ้าผมถ้ามองในแง่ของสหรัฐนะครับ ว่าสิ่งที่สหรัฐมองห่วงกังวลเนี่ยก็คือเรื่องของความมั่นคงนะการจารกรรมข้อมูล ซึ่งสามารถทำได้นะครับนะไม่ใช่ทำไม่ได้นะผมก็ไม่ได้บอกว่า ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีถ้าเราดูในหนังฮอลลีวูดนะเราก็จะมองเห็นว่า ถ้าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยมันสำเร็จจริงๆนะแล้วว่าการสื่อสารทั่วโลกมันไร้พรมแดนนะแปลว่าเราสามารถสั่งการนะครับผ่านเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยนะเข้าไปควบคุมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆในระบบนะเช่นกล้องวงจรปิดนะครับรถยนต์นะหรือว่ามือถือนะหรือว่าหุ่นยนต์ นะครับหรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ นะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอ่ะนะในบ้านเรือนเลยนะเขาบอกว่าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยมันสัมพันธ์กับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Internet of Things นะครับก็คือการเชื่อมประสานเข้ากับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะอย่างเช่นมือถือ รถยนต์ใช่ไหมฮะหุ่นยนต์นะครับปัญญาประดิษฐ์นะครับ Artificial Intelligence หรือว่าเรื่องของบ้านเรือนน่ะนะที่สามารถสั่งปิดเปิดไฟปิดเปิดทีวีปิดเปิดแอร์ ปิดเปิดหุ่นยนต์นะปิดเปิดกล้องวงจรปิด คือมันควบคุมได้ทุกสิ่ง นะในเทคโนโลยี ห้าจี นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการเชื่อมโยงของมันเนี่ยไร้พรมแดนจริงๆนะเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยแล้วสมมุตินะครับว่ามีการจารกรรมข้อมูลนะความลับหรือสั่งการนะในการปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยแล้วมันทำได้ สิ่งนี้ก็อันตรายนะครับ เพราะว่ามันจะมีการปฏิบัติการทางการทหารหน่วยข่าวกรองหรือมีการลอบสังหารหรือการใช้หุ่นยนต์ไปปฏิบัติการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นการลอบโจมตีการใช้โดรนนะการแฮ็กเข้าไปในโดรนนะควบคุมต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่เขาบอกว่า มหาอำนาจนี่กลัว ก็คือเพื่อให้เกิดความระแวงซึ่งกันและกันนั่นเอง นะโดยเฉพาะว่าตอนนี้เนี่ย ห้าจี หัวเว่ยของจีนเนี่ยล้ำหน้าไป มันทางสหรัฐซึ่งเป็นมหาอำนาจอยู่ก็กลัวเหมือนกันนะว่าถ้าเกิด มันเข้าไปทำแบบนี้ได้จริงๆนะจารกรรมได้จริงๆเนี่ยนะมันก็จะ เป็นประเด็นนะครับที่อ่อนไหวนะทางการทหารนะทางอำนาจภูมิรัฐศาสตร์โลก แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับนะสำหรับท่าน ที่เรียกว่ามองอีกแบบนึงนะเขาจะมองว่าอันนี้เป็นข้ออ้างของสหรัฐหรือเปล่า ที่เข้าไปเล่นงานจีนนะที่เข้าไปเตะตัดขาไปสกัดนะครับการเติบโตของหัวเว่ย นะไม่ให้ขึ้นมาเป็นผู้นำเทคโนโลยี ห้าจี นะเพราะว่าจะเสียผลประโยชน์มหาศาล ในเทคโนโลยีนะโทรคมนาคมนะซึ่ง กลายเป็นว่าจีนเนี่ยนะขึ้นมาแซงหน้านะขึ้นมาเป็นผู้นำนะ ถ้าเรานึกถึงวิธีการนะสมัยก่อนนะครับในประเทศมหาอำนาจเนี่ยอย่างสหรัฐนะครับที่เคยทำเงินมาจากเรื่องของสิทธิบัตรยาถ้าจำได้นะครับ สมัยก่อนยาเนี่ยนะครับทั่วโลกนะประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยนะก็จะมีความรู้เทคโนโลยีวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยล้าสมัยเพราะนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาต้องการวัคซีนอะไรก็แล้วแต่หรือยาอะไรก็แล้วแต่ต้องนำเข้าจากตะวันตกนะครับ แต่ว่าทางตะวันตกเองเนี่ยก็จะมีสิทธิบัตรนะสิทธิบัตรก็คือเราไม่สามารถนะที่จะ ไปละเมิดสิทธิบัตรเขาได้เราต้องจ่ายค่าสิทธิบัตรนะเวลาเราจะ นำเข้าต่างๆหรือจะผลิตยาในบ้านเราเนี่ยเราต้องจ่ายค่าสิทธิบัตรนะครับให้แก่เจ้าของสิทธิบัตร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ชาติตะวันตกนะครับมีความร่ำรวยขึ้นมานะจากการใช้เรื่องเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับหรือในทางวิศวกรรมศาสตร์ก็แล้วแต่นะ เราได้ค่าสิทธิบัตรเหล่านี้นะครับนะซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับ ซึ่งประเทศที่กำลังพัฒนาไม่มีเทคโนโลยีของตัวเองไม่มีวิทยาการตัวเองเนี่ยต้องยอมจ่ายให้ทางตะวันตก ซึ่งวิธีการนี้ก็สร้างความร่ำรวยนะครับนะสร้างความมั่งคั่งให้แก่ชาติตะวันตกมานาน นับเป็นทศวรรษนะครับหรืออาจจะเป็นศตวรรษแล้วนะ คราวนี้เนี่ยมันเลยเกิดปรากฏการณ์ที่บอกว่าจีนเนี่ยนะครับคือจีนเนี่ยนะมีความเก่งกาจในเรื่องของการก๊อปปี้การลอกเลียนแบบมันเอง นะถ้าเราสังเกตในบ้านเราเนี่ยนะบางทีก็เป็นข่าวขำๆยังมีการทำไข่ปลอมบ้างนะทำผลไม้ปลอมอะไรประมาณนี้นะครับ นะหรือว่าทำของเลียนแบบออกมาเนี่ยจีนเก่งนะเราต้องบอกว่าคนจีนเนี่ย มีความสามารถในการก๊อปปี้นะในการเลียนแบบเนี่ยสูง นะ แน่นอนครับบางทีเราเห็นไอ้ Made in China เราก็นึกเป็นเรื่องขำๆนะบางทีก๊อปปี้เลียนแบบได้ทุกเรื่องเลยนะ บางทีทำขนาดนมผงยังนมผงปลอมเลยนะก็ไม่ทราบว่าทำแล้วมันคุ้มหรือเปล่าคนกินไปก็เป็นอันตรายถึงชีวิตนะเสียชีวิตไป แต่มันก็มีอยู่นะแม้แต่มีครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับนะในจีนเองก็เลียนแบบทำ Apple Store เนี่ยนะแต่เป็นของปลอมนะไม่ใช่ของจริงขึ้นมาเหมือนมากนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าเรามองเราจะเห็นว่า ด้วยความที่จีนนะครับเป็นนักก๊อปปี้เลียนแบบแต่หลังๆเนี่ย นอกจากจะก๊อปปี้เลียนแบบแล้วเนี่ยยังพัฒนาด้วยนะหมายถึงว่า อาจจะเห็นแล้วว่านะสมมติเราไปซื้อนะ Apple นะหรือว่าซื้ออุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ยของตะวันตกมานะแล้วจัดการผ่านะแยกส่วนออกมานะแล้วก็ดูว่ามันทำงานยังไง หลังจากนั้นก็ Copy ขึ้นมาก่อนนะสร้างมาให้มันได้ใกล้เคียงของเดิมนะโดยใช้วัตถุดิบ หรือฝีมือนะแรงงานภายในประเทศนะครับหรือวิทยาการเท่าที่มีอยู่ หลังจากนั้นพัฒนาด้วยนะเพราะฉะนั้นหลังๆนี้จีนก็จะมี การพัฒนามีการวิจัยนะทำให้จีนก็รุดหน้าไป มันจีนก็จับทางแบบตะวันตกนี่แหละครับก็คือหลังจากที่ไปก๊อปปี้เลียนแบบมาต่อมาก็เป็นพัฒนาวิจัยแล้วก็เริ่มจดสิทธิบัตร นะเริ่มย้อนกลับนะครับแบบที่ตะวันตกเคยทำมานะที่เคยใช้ในวิทยาการหรือสิทธิบัตรยานะทางการแพทย์มันจีนก็เริ่มจดสิทธิบัตรเห็นไหมครับ พอจดสิทธิบัตรอย่าง ห้าจี เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้จีนเนี่ยนะขึ้นชื่อเลยนะหัวเว่ยเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำทางด้าน ห้าจี จีนก็ใช้สิทธิบัตรเนี่ยนะไปในการขายเทคโนโลยีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในประเทศต่างๆเนี่ยที่มีผู้รับเหมานะติดตั้งโครงข่ายพื้นฐานนะครับของเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยก็ต้องจ่ายสิทธิบัตรเนี่ยให้กับจีนนะจีนก็ได้ส่วนนี้มาก็กลายเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยซึ่งคือ copy เส้นทางในการทำเงินของตะวันตกแต่ทีนี้ตอนนี้มันย้อนรอยมาทางตะวันออกอันนี้ตะวันออกเนี่ยเป็นคนขาย ไอ้ patent นะสิทธิบัตรเนี่ยให้ทางตะวันตกนะประเทศต่างๆที่เอา ห้าจี ไปติดตั้งนะก็ต้องซื้อสิทธิบัตรนะจากจีนก็คือจ่ายเงินเขาได้บอกว่าถ้าจีนไปทำเองก็จ่ายเงินจีนทางตรง ถ้าจ้างบริษัทอื่นๆนะครับที่เอาเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยซึ่งมันมีสิทธิบัตรของจีนจดอยู่เนี่ยไปใช้ก็ต้องจ่ายทางอ้อมให้จีนนั่นเองนะมันก็เลี่ยงได้ยากมันวิธีการนี้ก็เรียกว่าจีนเนี่ยนะใช้ทางตะวันตกมา แต่ก่อนที่จีนทำแบบนี้ได้จีนก็ไปก๊อปปี้ไปลอกเลียนแบบแล้วพัฒนาขึ้นมานะครับนะเราเลยบอกว่า เอ่อมันจะเป็น ทางถูกทางผิดก็แล้วแต่นะแต่นี้เป็นความสามารถนะของชาวจีนนะที่เราเห็นกันอยู่ อันนี้ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าความหวาดระแวงนะที่ผมบอกว่า มันย้อนมันย้อนประวัติศาสตร์เราจะเห็นนะมหาอำนาจเนี่ยเขาเกิดความหวาดระแวงกันนะซึ่งในสมัยโบราณก็มีนะที่ผมพูดอยู่บ่อยครั้งเลยก็เรียกว่ากับดักทูซิดิเดสนะ กับดักทูซิดิเดสเนี่ยก็คือสมัยก่อนก็เป็นนครรัฐอยู่ยังไม่เป็นประเทศนะครับก็คือมีมีนครรัฐสปาร์ตากับนครรัฐเอเธนนะนครรัฐสปาร์ตาเนี่ยนะเป็นนครรัฐที่มีอำนาจมาก่อน มีอำนาจเกรียงไกรทางการทหารมากนะครับชาวสปาร์ตาเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งนะแต่ว่าพลเมืองเขาน้อยนะแต่ว่าอาจจะรบเยอะนะ ก็ มีความเข้มแข็งนะแต่ว่า พอต่อมาเนี่ยนะครับเอเธนเนี่ยนะผงาดขึ้นมาเขาผงาดขึ้นมาก็คือเริ่มมีอิทธิพลมีอำนาจนะเนื่องจากว่ามีคนเก่งเอเธนมีแนวคิดของประชาธิปไตยเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหม มีการระดมนักคิดต่างๆนะครับพูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพการปกครองแบบประชาธิปไตยนะทำให้เกิดความก้าวหน้าขึ้นมา พอเกิดความก้าวหน้าขึ้นมาเนี่ยนะครับทางนครรัฐสปาร์ตาทราบข่าวถึงความรุ่งเรืองของเอเธนเนี่ยก็เริ่ม worry เริ่มกังวล แล้วตอนที่ผม ศึกษามานะเราสังเกตนะชาติมหาอำนาจเนี่ยมักจะมีความลับ ความหมายคือมีความลับบางอย่างนะครับแล้วก็ ก็จะมีความหวาดกลัวนะถ้าเกิดชาติอื่นขึ้นมานะเพราะเขาไม่ไว้วางใจนั่นเองเขากลัวว่าถ้าเอเธนมีอำนาจขึ้นมาตัวเขาหมดอำนาจไปวันหนึ่งเอเธนอาจจะรุกรานเขามันสมัยก่อนก็อยู่กันด้วยความหวาดระแวงแบบนี้นะว่าถ้ามีอำนาจขึ้นมาแข็งแกร่งก็จะรุกรานกันซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่มันเกินความคาดหมายนะถ้าเรามองย้อนไปทั่วโลกเนี่ยที่มันเกิดการสู้รบกัน อย่างชายแดนจีนนะครับกับมองโกนะครับนะระหว่างจีนนะครับกับแมนจูนะ ระหว่างไทยกับพม่าอย่างเงี้ยนะครับนะหรือระหว่างสมัยก่อนเนี่ยนะในยุโรปก็รบกันนะในสงครามนโปเลียนอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นมันเกิดความหวาดระแวงนะเวลาชาติชาติหนึ่งมันมีอำนาจขึ้นมาขณะที่อีกชาติหนึ่งเนี่ยอำนาจมันลดน้อยถอยลงเขาก็กลัวการรุกรานนั่นเองนั่นมองเห็นไหมฮะมันเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นบางทีเราจะบอกว่านะครับเหตุผลของมหาอำนาจเนี่ยที่เขาไม่ยอมลงกัน นะก็เป็นเพราะว่าความหวาดระแวง นะเท่าที่ฟังมาเห็นไหมครับนะสหรัฐก็จะกล่าวหาจีนบ่อยๆ เรื่องของการสอดแนมนะการใช้หัวเว่ยนะเข้าไปสอดแนม แล้วก็ไม่ไว้วางใจว่าพันธมิตรของสหรัฐนะครับในตะวันตกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม NATO นะครับหรือว่ากลุ่ม Five Eyes เนี่ยนะครับเขาก็ไม่อยากให้ไป ยุ่งกับเครือข่าย ห้าจี ของหัวเว่ยจีนเหมือนกันนะเขากลัวการสอดแนม แต่ถ้าจีนมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาก็กลัวเหมือนกันนะกลัวการรุกรานนะอันนี้เราก็ไม่ทราบนะอันนี้มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อ่ะนะมนุษย์มันก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งมันก็มีความหวาดกลัว มีความหวาดระแวงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะของสัญชาตญาณนะแต่ถามว่าสุดท้ายเนี่ยนะมันจะคุยกันได้ไหมนะจะไม่รุกรานหรือเปล่านะซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ย คือในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นบทเรียน อย่างชาวจีนเนี่ยนะครั้งหนึ่งก็เคยอ่อนแอถ้าเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์จีนเองก็ถูกรุกรานจากตะวันตกนะถ้าเราจำได้นะครับนะก็จะเห็นว่ามีหลายชาติที่เข้าไปเอาผลประโยชน์จากจีนและสุดท้ายก็เกิดสงครามกับจีน นะเนื่องจากจีนอ่อนแอถูกไหมจีนก็จะเสียดินแดนเสียพื้นที่อย่างฮ่องกงอย่างเงี้ยเป็นต้นในไทยเราก็เหมือนกันไทยเราก็เคยนะครับถูก ตะวันตกนะครับในการล่าอาณานิคมนะเข้ามาในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนั้นหลายประเทศเนี่ยนะต้องเสียดินแดนนะครับนะให้แก่ชาติตะวันตกเนี่ยใช่ไหมถ้าเราดูประวัติศาสตร์นะครับพม่าใช่ไหมฮะมาเลเซียอินโดนีเซีย นะครับลาว นะครับเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าเสีย เอ่อเป็น เสียดินแดนนะครับนะเสีย อธิปไตยนะครับให้แก่ชาติตะวันตกมาแล้วแต่ของไทยเราเนี่ยนะครับก็รอดได้นะด้วยการที่ยอมเสียสละดินแดนบางส่วนนะครับแล้วก็กุศโลบายในการคบมิตรนะครับมหาอำนาจนะ มันสิ่งเหล่านี้มันเป็นความที่ ถ้าเป็นผมนะผมก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ไว้วางใจได้ เพราะมนุษย์เนี่ยขึ้นชื่อว่าปุถุชนมันน่ากลัวมันมีกิเลสตัณหา มันมีความโลภโกรธหลงนะไม่ได้แบบว่าบางทีพอเป็นใหญ่แล้วนะแล้วเราเนี่ยอยู่แบบสงบสงบเขาจะไม่รุกรานเรามัน ในมุมมองผมเนี่ยนะครับในโลกใบนี้มันถึงต้องมีการถ่วงดุลอำนาจกันนะก็จะต้องมีการเขาเรียกว่า ไม่ใช่ทำสงครามนะครับเป็นการถ่วงดุลอำนาจกันนะเพื่อจะ ให้โลกเนี่ยนะมันมีสมดุลนะไม่งั้นแล้วถ้ามีโลกมีขั้วเดียวเมื่อไหร่นะมันก็จะเป็นการใช้อำนาจที่ที่บอกว่าฉันเป็นคนถูกต้องเนี่ยนะครับก็คือฉันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฉันเป็นผู้ที่ถูกต้องเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ ไม่รู้ว่าเขามองเห็นหรือมองไม่เห็นมันก็คือมันเป็นโมหะเป็นความหลง ถ้ามันเป็นโมหะเป็นความหลงเนี่ยมันก็ เข้ากับสิ่งที่แม้แต่นักวิชาการเนี่ยนะทางการเมืองก็พูดกันรัฐศาสตร์การเมืองพูดกันก็เรียกว่า absolute power corrupts absolutely นะก็หมายถึงว่าถ้าคุณมีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยคุณก็จะ คอร์รัปนะคุณก็จะทุจริตนะอย่างเบ็ดเสร็จเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผมเคยบอกแล้วหลายครั้งแล้วว่าโลกใบนี้มันต้องมีการถ่วงดุลของขั้วอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงว่าความหวาดระแวงระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับนั้นโลกใบนี้อาจจะ เป็นสองขั้วนะครับแต่ว่ายังสามารถทำกิจกรรมบางอย่างด้วยกันได้นะไม่จำเป็นต้องรบกันนะแต่สามารถทำกิจกรรมบางอย่างด้วยกันได้แต่บางอย่างถ้าไม่ไว้วางใจนะอย่างเรื่องของ ห้าจี อย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็จะเรียกว่าห่างออกไปก็ดีกว่านะไม่งั้นแล้วนี่มันก็จะยุ่งเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่ทราบว่าทางจีนเนี่ยมองอย่างไรนะกับชาติตะวันตก นะยังมีอะไรคาใจกันอยู่หรือเปล่านะหรือว่าเรื่องมันจบไปแล้วในขณะนั้นเองเนี่ยทางตะวันตกก็หวาดระแวงจีนอยู่เหมือนกันนะก็เรียกว่าทั้งหมดมันเกิดจากความหวาดระแวงนะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีแผลมันมี ความบาดเจ็บในอดีต นะซึ่งเราก็ตอบยากนะครับในวันหนึ่งมีอำนาจขึ้นมาเนี่ย นะแล้วไอ้ความที่มันมีข้างค้างกันอยู่ในใจเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมก็เลยฟังข่าวมานะฟังข่าวในเรื่องของ เอ่อสงครามเทคโนโลยี ห้าจี นะเห็นหลายครั้งพูดถึงการกล่าวหานะของทางสหรัฐไปที่จีนนะครับว่าเป็นการจารกรรม นะแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าสหรัฐเนี่ยเป็นการกล่าวหาเพื่อเตะตัดขาหัวเว่ยนะครับ แต่ถ้าเรามองจากเทคโนโลยี ห้าจี นะซึ่งมันสามารถทะลุทะลวงไร้พรมแดนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาบอกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับในมาตรฐานของ ห้าจี เนี่ยมันเป็นมาตรฐานระดับโลก มันการเชื่อมโยงของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสมมติเราเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายมันจะเป็นอาณาจักรนะของ เอ่ออุปกรณ์ ห้าจี เนี่ยที่เชื่อมโยงถึงกันหมดนะมันเรียกว่าไปถึงหมดเพราะฉะนั้นถ้ามันมีคนที่คิดไม่ดีขึ้นมานะที่ต้องการจะครอบครองหรือสั่งการนะครับหรือว่าก่อเหตุความวุ่นวายนะเช่น ก่อการร้ายนะครับผ่านในระบบเครือข่ายนะครับ ห้าจี อย่างเงี้ยนะสามารถสั่งให้อุปกรณ์ต่างๆนะทำงานผิดพลาดเช่นนะทำให้รถยนต์เนี่ยมันขับเคลื่อนเองหรือมีการลอบสังหารนะบุคคลผู้นำนะหรือว่ามีการลอบจารกรรมข้อมูลจากกล้องวงจรปิดต่างๆอย่างเงี้ยนะครับนะเหมือนเราดูหนังฮอลลีวูดอ่ะนะมันมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เป็นความหวาดระแวงของมหาอำนาจเพราะที่บอกมันเคยมีแผลแต่อดีตนะ มันก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า ชาติที่มีอำนาจแล้วจะไม่รุกรานไอ้ชาติที่มันมีอำนาจน้อยกว่านั่นคือเหตุผลที่ผมมองเห็นนะครับว่าทำไมสหรัฐกับจีนเนี่ยถึงไม่ยอมกัน นะครับ เพราะว่าเกิดจากความไม่ไว้วางใจนั่นเองนะ ความที่มันเคยมีอดีต ก็เรียกว่ามันเคยมีปมกันมานะ เพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องแยกวงกันนะ ต่างคนต่างอยู่กันในวงที่ไว้วางใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยจะแข่งกันเป็นเบอร์หนึ่งนะ แล้วก็ยอมกันไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ก็แน่นอนมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งอ่ะนะที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกับต้องชิงกัน นะ เหมือนกับว่า ถ้าโลกนี้เป็นหนึ่งเดียวเป็นขั้วเดียวเนี่ยก็วัดกันไปเลยนะว่าใครเนี่ย เก่งกว่ากัน นะ นับตั้งแต่เรื่องของสงครามการค้า สงครามการเงิน สงครามเทคโนโลยี แล้วสุดท้ายก็สงครามทางการทหาร การเผชิญหน้ากันทางการทหารนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ที่ผมมองก็คือดูจากเรื่องราวนะ สาวจากสาเหตุก็คงคิดว่ามาจากความไม่ไว้วางใจกัน นะ ก็กลัวว่าชาติหนึ่งถ้ามีอำนาจนะ เหนือขึ้นไปเลยนะ ก็มีโอกาสนะครับที่จะเอาคืน เพราะมันมีประวัติศาสตร์นะที่ค้างค้างกันมาอยู่นะ นะแต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าเกิด คุยกันไม่ได้นะครับนะผมว่าก็แยกวงกันไปแต่มันก็ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะจากที่เคยเป็นโลกาภิวัตน์นะครับ globalization เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะของการชะลอตัวลง นะครับแล้วก็ ลดลงอ่ะนะครับมันไม่ได้ขยายนะที่อย่างที่เห็นเพราะว่าถ้ามันแยกเป็นสองวงนะครับสองขั้วต่างคนต่างอยู่นะไม่เผชิญหน้าทางการทหารเนี่ย มันก็จะมีขนาดเศรษฐกิจที่ลดลงเล็กลงอยู่แล้วนะ ยิ่งถ้าเกิดว่า มีการแบ่งชัดเจนนะครับนะเช่น จะต้องมีขั้วนี้ห้ามไปทำธุรกิจธุรกรรมกับขั้วนั้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็แน่นอนมันก็ต้องมีการปรับวิถีกันใหม่ ซึ่งอาจจะเป็น new balance นะครับหรือสมดุลในรูปแบบใหม่นะซึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปเชิญไปเผชิญหน้าทางการทหาร ก็เรียกว่าใหญ่กันคนละคนละซีกโลกกันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวิธีการคิดเขาไม่ได้คิดแบบนี้นะเขาคิดว่ายังไงเนี่ยนะเขาต้องคงความเป็นเบอร์หนึ่งเขาไม่ยอมนะมันต้องวัดกันอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็คงเลี่ยงไม่พ้นนะครับมันก็เป็นรูปแบบเดิมที่เคยเห็นมา จะซ้ำรอยประวัติศาสตร์คือมันเกิดจากสงครามการค้าก่อนแล้วมาสงครามการเงินสงครามเทคโนโลยีสุดท้ายก็ต้องวัดกันด้วย การเผชิญหน้าสงครามทางการทหารถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ยมันก็จะซ้ำวิถีนะของมหาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองซึ่งครั้งนี้ก็จะกลายเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่สาม นะซึ่งเราก็ต้องดูกันไปนะครับนะว่าเขามองอย่างไรแต่ขณะนี้ผมยังเห็นโอกาสที่จะเกิดนะการเผชิญหน้าทางการทหารเนี่ยยังไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวิธีการคิดของเขานะ ไม่ไม่ได้แยกวงไปต่างคนต่างอยู่นะด้วยความหวาดระแวงแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องการจะ เป็นโลกใบเดียวกันให้เบ็ดเสร็จนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับที่ต้องเป็นการทำสงครามเผชิญหน้ากันทางการทหารนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับก็เป็นเพียงมุมมองบริการส่วนตัวนะก็เห็น เอ่อ เรื่องของ ห้าจี เนี่ยไม่จบนะแล้วดูเหมือนว่า จะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าต่างคนต่างอยู่ ดีกว่า แต่ว่าคำว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเนี่ยนะมันจะจบแค่นั้นหรือเปล่านะหรือมันจะลุกลามบานปลายไปนะเป็นว่า ต่างคนต่างอยู่แล้วสุดท้ายนะใครจะเป็นใหญ่ที่สุดนะโลกใบนี้มันจะต้องมีคนที่ใหญ่เพียงคนเดียวนะอีกคนหนึ่งจะต้องฟังตามนะระเบียบโลกจะต้อง เอ่อมีผู้นำอยู่คนเดียวนะเพราะว่าเขามองทั้งโลกเขาจะไม่แบ่งเป็นเป็นสองซีกนะ ตะวันตกตะวันออกก็จะมองเป็นโลกใบเดียวเพราะนั้นก็ต้องแข่งกันว่าซีกตะวันตกตะวันออกใครใหญ่กว่าใครใหญ่กว่าคนนั้นก็ครองโลกถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็นะครับก็เลี่ยงยากนะครับที่ต้องเกิดการเผชิญหน้าทางการทหารนะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับเป็นเพียงมุมมองในการส่วนตัวก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับนะสิ่งที่ผมมองเนี่ยอาจจะมีถูกมีผิดนะก็ไม่ได้บอกว่ามันต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผิดทั้งหมดนะครับโอเคนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ